สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ranger นะครับตัว สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับมารีวิวให้ชมกันนะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซลเนี่ยจะอยู่ในรุ่นของ Wildtrak นะครับราคาขายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับจับคู่กับเกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดนะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวไปพาชมว่าคันนี้นะครับมีออปชันพิเศษอะไรบ้างแล้วก็ ตัวรถนั้นนั้นตัวรถนั้นมีออปชันอะไรนะครับที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับรุ่น สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับไว้ใน Wildtrak นั้นนะครับจะได้ในส่วนของไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะมีไฟวิ่งกลางวันนะครับตัว C สีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟช่วย ความสว่างระหว่างเลี้ยวนะครับมาให้นะครับไฟ Matrix นะครับจะเป็นไฟปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับป้องกันไฟแยงตาด้วยนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมกับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าสีเทานะแล้วก็ด้านในเนี่ยตรงรังผึ้งนะครับจะเป็นสีดำนะครับตัวรถจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับตัวกล้องหน้าเนี่ยจะฝังอยู่ใต้โลโก้นะครับพร้อมกับที่ฉีดน้ำนะครับทำความสะอาดตัวกล้องน้ำแบบนี้เลยนะครับโลโก้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับแบบนี้ ไฟตัดหมอกนะครับลูกค้าได้ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดนะครับรุ่นนี้นะครับจะไม่มีระบบช่วยจอด อัจฉริยะนะฮะ แต่ได้เกียร์ไฟฟ้าอ่า ชุด อ่ากันชนหน้านะครับ ชายด้านล่างนะครับจะเป็นสีบอลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หูลากสองฝั่งซ้ายขวานะครับแบบนี้เลย ด้านหน้าเองนะครับก็จะมีระบบป้องกันการชนด้านหน้านะครับพร้อมกับระบบตรวจจับคนเดินถนนให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อ่ามาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับอ่าขนาดยี่สิบนิ้วนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเอาของรุ่น Everest Wildtrak มาใส่เลยนะครับซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับแม็กก็จะเป็นลายดาวแบบนี้เลยนะ อ่าสีดำตัด อ่าสีอลอยนะครับเป็นล้อลอยแบบนี้อ่ะ แล้วก็ตัวพิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อ่าสังเกตไหมนะครับคอม้านะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้อ่ารุ่นใหม่นะของเรานะครับ ตัว สามจุดศูนย์ นะครับคอม้าเป็นอลูมิเนียมนะแล้วก็ สัญลักษณ์นะครับตรงแก้มข้างนะครับจะเขียนว่า วี หก นะครับ วี หก แบบนี้เลยอ่านะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับกระจกยังเป็นเอกลักษณ์นะครับสีเทากราไฟนะครับพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับมีกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบองศานะครับตัวรถก็จะมีในส่วนของอ่าเตือนจุดบอดนะครับ อ่าไฟกระพริบสีส้มนะ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่าง พิเศษกว่านั้นนะครับ รุ่นนี้ยังมีไฟ อ่าต้องบอกว่ามีระบบเปิดปิด Lighting Zone Zone Lighting โทษที Zone Lighting นะครับให้กับลูกค้าด้วยนะ ด้านบนนะครับก็ยังมีในส่วนของราวหลังคานะครับ พร้อมกับบันไดข้างนะครับ ที่มาจากโรงงานนะครับ แบบนี้เลยนะ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ มือเปิดสีเดียวตรถนะครับ กุญแจ keyless ก็ จะมีสองดอกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ จะมีในส่วนของ roll bar นะครับ sport bar แบบนี้เลยนะครับ สีเทาตัดด้วย สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ลูกค้าจะได้ในส่วนของ ดิสเบรกเหมือนเดิมนะครับดิสเบรกหลังนะครับ พร้อมกับ diff lock ไฟฟ้า นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี นะ มีที่เหยียบขึ้นซ้ายขวาให้นะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ สีเทากาไฟนะครับ พร้อมกับตัวของกันชนท้ายนะครับ ที่มีเซ็นเซอร์นะครับ มาให้ สี่ จุดนะครับ ตัวโลโก้นะครับ ฝังกล้องไว้นะครับ ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ กุญแจล็อกฝาท้ายมีให้นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ สัญลักษณ์ Wildtrak สีดำคันนี้จะไม่มี สี่คูณสี่ แล้วนะ มีเฉพาะ Wildtrak อย่างเดียวนะ อ่า แล้วก็ ตัวของ ด้านท้ายนะครับ มีพื้นปูกระบะมาให้จากโรงงานนะครับ แล้วก็ อาจะมีไฟนะครับ ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟโซน lighting ด้านหลังเนี่ยจะมี สองฝั่งนะครับ ตรงสี่เหลี่ยมๆนะครับ ตรงนี้นะ อ่าสองฝั่งนะครับ มีมาให้นะครับ โซน lighting นะ เปิดได้นะครับ อ่าเดี๋ยวบอยพาไปดูในรถ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูรถกันนะครับ ในรถมีความแตกต่างเพิ่มเติมด้วย อ่ะ สักครู่นะครับ มา ด้านในนะครับ หน้าจอก่อน หน้าจอนะครับ ก็จะมีเข็มทิศเพิ่มเข้ามานะ อ่า แล้วก็ตัวของอ่า หน้าปัดนะครับ ตัวนี้ สามารถที่จะดูในส่วนของอ่า เมนูนะครับ เมนู อ่า เดี๋ยวนะให้ดู ปึ๊บอ่าอย่างซ่อมบำรุงเนี่ยก็จะมีคุณภาพน้ำมันเครื่องใช่ไหมแล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะครับของอ่าหน้าจอเนี่ยสามารถจะให้แสดง อะไรบ้างนะครับ สามารถวัดรอบหรือว่าจะเป็น อุณหภูมิ ต่างๆก็มีให้อ่ะให้ดูเมนูอื่นก่อน มันจะมี อ่าโหมดออฟโรดเนี่ยจะเพิ่มมาก็คือตัว กระจาย กำลังนะครับ ตัวนี้พอเราใช้ โฟร์ เอ นะครับ มันจะบอกว่าอ่าหรือว่า ใช้ตัวอื่นเนี่ยมันจะบอกเราว่าเราใช้ กำลังขับล้อไหน ข้างไหนข้างหน้าข้างหลังมากกว่ากันนะครับ ก็จะมี บอกเรานะครับ อย่างสมมติเราทำพอเราวิ่งปุ๊บเนี่ยไอช่องสี่เหลี่ยมๆด้านข้างรถเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้จะเป็นอ่า บูทนะครับแล้วก็อุณหภูมิของน้ำมันเกียร์นะครับ นี่การทำงานนะครับ องศาต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม option เข้ามานิดนึงนะครับ อย่างอื่นก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะ การเดินทางต่างๆจะเหมือนเดิมนะครับนี่จะเพิ่ม Auto Start Stop มาเพราะว่ารุ่นนี้จะมีเพิ่มปุ่ม ตัว Auto Start Stop นะครับจะอยู่ตรงใกล้ๆกับตัวของ ตัวปรับ พวก ออฟโรดนะครับจะมีปุ่มอยู่นะอ่า โหมดเนี่ยจะมีหกโหมดการขับขี่นะครับก็เราหมุนเนี่ยมันจะมีโชว์ขึ้นมานะครับนะครับมีหกโหมดนะปกติประหยัดลากจูงถนนลื่นนะครับทรายอะไรต่างๆนะครับก็มีมาให้นะครับปรับ สอง เอช นะครับวิ่งทางเรียบปกตินะครับอ่า สี่ เอช ตัวนี้ก็ ถนนลื่นก็ใช้ได้นะครับหรือว่าจะ วิ่งโหมดไหนเนี่ยพอปรับปุ๊บเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนให้เองนะครับ สี่ Low ก็ทางโหดๆหน่อย สี่ เอ นะครับก็เหมือนกับ สี่ เอ จะใช้เหมือนกับพาร์ทไทม์เนาะก็จะปรับ กำลังของล้อเองนะครับเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ สิบ speed นะเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่อ่ะปุ่ม Auto Start Stop นะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวปิดของเซ็นเซอร์หน้านะไม่ใช่มีช่วยจอดนะสัญลักษณ์คล้ายๆกันนะครับไม่มีเห็นไหมมีแค่เซ็นเซอร์เฉยๆ นะครับอ่ะตรงหน้าจอเห็นไหม zone lighting เพิ่มเข้ามานะครับเปิดได้ อ่า เนี่ยเปิดตรงนี้โทษที อ่าเปิดสวิตช์ก่อนนี่ครับจะมีโซนขึ้นมา เปิดไฟนะครับต่างๆก็จะมีการใช้ก็คือต้องอ่าปิดกุญแจ เข้าเกียร์ P อะไรเงี้ยครับก็จะมีฟังก์ชันในการใช้งานของเขาอยู่นะ อ่าตัวกล้องนะครับ อ่ากล้องเป็นแบบนี้อ่ะมีใหม่ด้วยนะอ่ะดูนี่ เห็นไหมด้านข้าง ด้านข้างตัวรถอ่าเพิ่มตัวกล้องตัวนี้มาฟังก์ชันตัวนี้เข้ามาด้วยนะ อ่า ก็ชัดขึ้นนะครับ อ่าเมนูต่างๆก็จะเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนแต่ว่ารูปสัญลักษณ์ อาจจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่าเมนูเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนเหมือนเดิม นะครับ อ่ะนี่ฟังก์ชันต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวบอยพาไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะเป็นลูกค้ายังไม่เคยเห็นห้องเครื่องของตัว วี หก นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดฝากระโปรงหน้ารถนิดนึงนะครับ ฝาเปิดตัวเปิดฝากระโปรงอยู่ฝั่งซ้ายนะเดินอ้อมนิดนึง อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ เดินขึ้นมานะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต stop โทรศัพท์แป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นเครื่อง V หก นะครับดีเซล สามพัน ของเรานะครับ สังเกตนะครับเครื่อง ไม่ได้ ใหญ่ เลอะเทอะนะครับ ก็ แต่ให้กำลังเนี่ยสองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดเนี่ยหกร้อยนิวตันนะครับนี่ครับยังมีพื้นที่อยู่นะ ดูโล่งๆหน่อยไม่แน่นมากไม่แน่นอึดอัดนะ อ่า นี่ครับท่อน้ำต่างๆจะมีการเดินที่เก็บเรียบร้อยนะครับ อ่า ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะห้องเครื่องนะครับ การดูรักษานะครับก็เช็คเข้าศูนย์ตำยะครับหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับก็เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะแต่จริงๆแล้วโดยประมาณนะเพราะว่าปกติเราจะดูผ่าน ตัวหน้าจอเรานะครับว่าคุณภาพน้ำมันเครื่องเหลือเท่าไหร่เวลาเข้าศูนย์ก็ อ้างอิงตรงนั้นได้เลยนะครับถ้าเราต่ำก็สามารถที่จะ เปลี่ยน ตัวของน้ำมันได้นะครับวัดได้นะครับ อขออนุญาตหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาฝากระโปรงลงแป๊บหนึ่ง ก็หากลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับตัว รถยนต์ Ranger นะครับ V หก สามจุดศูนย์ นะครับราคา หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ